إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับ ศาสนาอิสลามนั้น คือศาสนาแห่งคุณธรรมความดี คือศาสนาที่สอนให้ทำแต่สิ่งที่ดีงามอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่า วะอะฮซินูอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุฮซินีนและพวกเจ้าทั้งหลายจงทำแต่สิ่งดีๆเพราะแท้ที่จริงอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى พระองค์ทรงรักบรรดาผู้ที่กระทำคุณงามความดี แล้วอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่าอินนะเราะห์มะตัลลอฮิกอรีบุมมินัลมุฮซินีนแท้จริงความเมตตาของอัลลอฮ์อยู่ใกล้กับบรรดาผู้ที่กระทำคุณงามความดี ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายศาสนาอิสลามสอนให้เราทำคุณงามความดีไม่ว่าจะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องที่เกี่ยวกับการอิบาดะห์ต่อพระองค์หรือแม้กระทั่งในเรื่องที่เกี่ยวกับการคบค้าสมาคมกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาใช้ให้เราทำดีต่อพระองค์และให้เราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างดีนั่นหมายความว่าเราจะต้องรักษาหน้าที่ที่เราได้รับคำสั่งอย่างดีและทำให้ดีที่สุดและทำให้สมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้พวกเรารู้ถึงฐานะที่สูงส่งที่สุดในศาสนานั่นก็คือหลักคุณธรรมความดีท่านรอซูลกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่า อันตะอบุดัลลอฮ์ กะอันนะกะตะราฮุ ฟะอินลัมตะกุนตะราฮุฟะอินนะฮูยะรากท่านรอซูลบอกว่าท่านจะต้องเคารพอัลลอฮ์ ประหนึ่งเหมือนกับว่าท่านมองเห็นพระองค์ แต่ในขณะที่พวกท่านมองไม่เห็นพระองค์ในดุนยานี้แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมองเห็นพวกท่าน ดังนั้นการที่เราจะบรรลุถึงขั้นที่สูงส่งเช่นนี้ในศาสนานั่นจะต้องใช้ความอดทนความอุตสาหะความพยายามในการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่า วะจาวัลลซีนะญาฮะดูฟีนา لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين อัลลอฮ์กล่าวบอกว่าและบรรดาผู้ที่ต่อสู้อดทนอุตสาหะในหนทางของเราแน่นอนว่าเราจะชี้ทางนำให้แก่บรรดาคนเหล่านั้นไปสู่หนทางแห่งความดีงามหลายๆหนทางของเราและแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จะทรงอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่ประกอบคุณงามความดีนั่นหมายความว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงช่วยเหลือจะทรงเมตตาจะทรงปกป้องและสนับสนุนบรรดาคนเหล่านั้นและอัลลอฮ์ตะอาลายังใช้ให้เราทำดีต่อตัวของพวกเรา ถ้าพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับหากว่าเรามองเรื่องนี้ เราจะต้องหันกลับไปมองคนในสังคมว่ามีคนจำนวนมาก ที่เขาทำร้ายตัวของพวกเขา ที่เขาอาธรรมต่อตัวของพวกเขาเองอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอินอะห์ซันตุม อะห์ซันตุมลิอันฟุซิกุมหากพวกเจ้าทำในสิ่งที่ดี ความดีงามเหล่านั้นพวกเจ้าก็จะได้รับกับตัวของพวกเจ้าเองวะอินอาซะตุมฟะละฮะแต่หากพวกเจ้าทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วแล้วก็ พวกเจ้าตัวของพวกเจ้าก็จะต้องรับผลร้ายจากความผิดที่พวกเจ้าก่อขึ้นนั่นหมายความว่าคนที่เป็นมุสลิมเขาถูกสั่งใช้ให้ทำความดีในทุกๆเรื่องแม้กระทั่งทำดีต่อตัวของเขาด้วยความเมตตาต่อตัวเองมีความอ่อนโยนต่อตัวเองและห่างไกลจากสิ่งที่จะทำให้เราได้รับกับความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์โดยการที่เราจะต้องพยายามทำดีในทุกเรื่องพูดให้ดีทำให้ดีตั้งเจตนาให้ดีทำดีในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทำให้ดีในการเชื่อฟังต่อพระองค์และพยายามจะต้องทำให้สิ่งต่างๆนั้นอยู่ในสถานะที่สมบูรณ์มากที่สุดเพราะแท้ที่จริงคนที่เขาทำดีในการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์แปลว่าเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์โดยการทำความดีงามนั่นแปลว่าคนคนนั้นเป็นคนที่รักตัวเองและหวังดีต่อตัวเองและเมตตาตัวเองในขณะเดียวกันคนที่มีอีหม่านนั้นจะเป็นน้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเขาจะต้องพยายามออกห่างจากทุกสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนที่เป็นการกระทำความผิดและออกห่างจากทุกสิ่งที่จะนำพาพวกเขาไปสู่การลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้นั่นคือการที่เราทำดีต่อตัวของพวกเรา รอซูลสอนไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่า มินฮุสนิอิสลามิลมารอี ตัรกุฮุมาลายานี ท่านรอซูลบอกส่วนหนึ่งของการเป็นมุสลิมที่ดี ส่วนหนึ่งของความดีงามของอิสลามนั่นก็คือการที่คนที่เป็นมุสลิมนั้นเขาจะต้องละทิ้งในสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องของเขาสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์นั่นหมายความว่าหากว่าเราฝ่าฝืนอัลลอฮ์ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้าม นั่นแปลว่าเราไม่รักตัวของเรานั่นแปลว่าเรากำลังทำร้ายตัวของเราเพราะเรากำลังนำพาตัวของเราไปสู่ความโกรธกริ้วและการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นหากว่าเรามองในสังคมเราจะพบว่าคนจำนวนมากที่เขากำลังเมามันมัว ยุ่งอยู่กับการกระทำความผิดยุ่งอยู่กับการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซึ่งนั่นเป็นการทำร้ายตัวของพวกเขาเองกี่มากน้อยพี่น้องคนในสังคมติดบุหรี่ซึ่งการติดบุหรี่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามนั่นแปลว่าเขากำลังทำร้ายตัวของเขาและทำร้ายคนที่อยู่รอบข้างเขากี่มากน้อยคนในสังคมติดสิ่งเสพติดซึ่งสิ่งเสพติดก็เป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวของคนที่ติดและทำร้ายคนที่อยู่รอบข้างของเขาและกี่มากน้อยที่คนในสังคมกระทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มันจะนำพาพวกเราไปสู่การลงโทษและความวิบัติและความพินาศที่เราจะได้รับทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าวะลาตุลกูบิอัยดีกุมอิลัตตะฮลุกะฟะอัฮซินูวะอัฮซินูอัลลอฮ์บอกว่าและพวกเจ้าทั้งหลายอย่าโยนตัวของพวกเจ้าลงไปสู่ความพินาศด้วยกับมือของพวกเจ้า แต่พวกเจ้าทั้งหลายจงกระทำในสิ่งที่ดีงามเถิดดังนั้นคนที่เขาฝ่าฝืนอัลลอฮ์นั่นคือคนที่เขาไม่รักตัวของเขาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับและศาสนาก็ยังสอนให้เรานั้นทำในสิ่งที่ดีแม้กระทั่งว่าเราอยู่ในภาวะที่เราอยู่ในภาวะที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับกบททดสอบต่างๆนานาศาสนาสอนให้เราว่าเวลาที่เราได้รับกบททดสอบไม่ว่าเราจะสูญเสียคนที่เป็นที่รักไม่ว่าเราจะไม่ได้รับในสิ่งที่เราปรารถนาไม่ว่าเราจะได้รับกับความเจ็บปวดได้รับกับความรวดร้าวได้รับกับบททดสอบต่างๆนานาเราจะต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยความอดทนและเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นด้วยกับความประสงค์ของอัลลอฮ์มาจากอัลลอฮ์เราจะต้องพอใจและจะต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่ามาอัศาบะมินมุซีบะตินอิลลาบิอิซนิลลาห์วะมันยุมินบิลลาฮิยะฮดิกัลบะอัลลอฮ์บอกว่าไม่มีสิ่งใดไม่มีบททดสอบใดๆภัยพิบัติใดๆที่เกิดขึ้นเว้นเสียแต่ว่ามันเกิดขึ้นด้วยการอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผู้ใดก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะชี้ทางนำให้แก่พวกเขาจนกระทั่งว่าบรรดาชาวซะลัฟอธิบายหะดีษบทนี้อธิบายอายะห์กุรอานอายะห์นี้โดยกล่าวบอกว่าฮิยัลมุซีบะตุตุซีบุลอับฟะยะอะละมุอันนะฮามินอินดิลลาห์ฟะยัรฎาวะยุซัลลิมนั่นคือบททดสอบนั่นคือภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งและเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วบ่าวคนนั้นรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะพอใจและเขาจะยอมรับกับสิ่งที่เขาได้รับในชีวิตในดุนยานี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับและศาสนาอิสลามก็ยังสั่งใช้ให้เรานั้นทำดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุด อัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะบินวาลิดัยนิอิห์ซานาและพวกเจ้าทั้งหลายจงทำความดีกับพ่อแม่ของพวกเจ้าวะบิดิลกุรบาและจงทำความดีกับญาติใกล้ชิดของพวกเจ้าวัลยะตามาและจงทำความดีกับเด็กกำพร้าวันมาซากีนและคนยากคนจนวันจาริดิลกุรบาและจงทำความดีกับเพื่อนบ้านที่บ้านใกล้ชิดกับพวกท่านที่เขาเป็นญาติพี่น้องของพวกท่านวันจารินจุนุบและจงทำความดีกับเพื่อนบ้านที่ไม่ใช่ญาติของพวกท่านวะซอฮิบิบินจัมบและจงทำความดีกับเพื่อนมิตรสหายที่อยู่เคียงข้างพวกท่านวะบนิสซาบีนและจงทำความดีแก่คนที่เดินทางวะมามาลากัตอัยมานุกุมและสิ่งที่อยู่ภายใต้การครอบครองของพวกท่านมือขวาของพวกท่านครอบครองสิ่งใดท่านทั้งหลายจะต้องทำความดีต่อสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราหรือแม้กระทั่งสัตว์ที่อยู่ภายใต้การเลี้ยงดูของเราโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนพวกเราไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอินนัลลอฮะกะตะบันอิห์ซานะอะลากุลลิชัยอินแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ได้ทรงกำหนดแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบันทึกความดีงามในทุกๆเรื่องนั่นหมายความว่าสิ่งใดก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีงามอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มาลาอิกะฮ์จดบันทึกความดีงามให้แก่พวกเราท่านรอซูลสอนบอกฟาอิซากอตันตุมฟะอะฮซินุลกิตละเมื่อใดที่พวกท่านจะฆ่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะฆ่าสัตว์พวกท่านจะต้องฆ่ามันด้วยกับสิ่งที่ดีวะอิซาซะบะฮตุมฟะอะฮซินุซซับและเมื่อไรที่พวกท่านจะเชือดสัตว์ก็จงเชือดด้วยวิธีที่ดีวัลยุฮิดดะอะฮัดุกุมชัฟรตะฮูฟันยุริฮซะบีฮะตะฮูและพวกท่านทั้งหลายจงลับมีดของพวกท่านให้คมและจงทำให้สัตว์ที่พวกท่านจะเชือดนั้นอยู่ในสภาพที่ผ่อนคลายและครั้งหนึ่งมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและถามท่านรอซูลบอกว่ายารอซูลัลลอฮ์อินนีละอัซบะฮุชชาตะฟะอัรฮะมุฮาท่านรอซูลครับตอนที่ฉันจะเชือดแกะฉันรู้สึกมีความเมตตาและสงสารมันท่านรอซูลตอบบอกว่าวัชชาตุอินรอฮิมตะฮารอฮิมะกัลลอฮ์แกะนั้นหากว่าเจ้ามีความเมตตาต่อมันอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ก็จะทรงเมตตาเจ้าดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่แหละคือศาสนาที่บริสุทธิ์นี่แหละคือศาสนาแห่งคุณธรรมความดีศาสนาที่สอนให้เราทำในสิ่งที่ดีงามในทุกๆเรื่องต่ออัลลอฮ์ต่อรอซูลของพระองค์ต่อพี่น้องมุสลิมต่อตัวของเราหรือแม้กระทั่งสัตว์และต้นไม้ที่อยู่บนหน้าผืนแผ่นดินนี้ก็ตามขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเมตตาพวกเราได้ทรงปกป้องพวกเราได้ทรงเมตตาให้พวกเราเป็นคนที่มีความดีงามให้พวกเราขยันหมั่นเพียรในการกระทำในสิ่งที่ดีงามเพื่อที่เราจะได้รับกับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงจำไว้ว่าพวกเรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้นี่คือสถานที่แห่งการทำคุณงามความดีและเมื่อถึงวันวันหนึ่งพวกเราจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาณช่วงเวลาแห่งการณห้วงเวลาแห่งการตอบแทนและตัดสินดังนั้นผู้ใดก็ตามที่เขาทำความดีในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้เขาจะพบผลแห่งความดีงามผลแห่งความดีที่เขาเคยปฏิบัติเอาไว้ในโลกดุนยาและเขาจะได้รับมันในโลกอาคิเราะห์อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าฮัลญะซาอุลอิห์ซานอิลลัลอิห์ซานจะมีการตอบแทนความดีงามอะไรเล่านอกเสียจากการตอบแทนด้วยกับสิ่งที่ดีงามอัลลอฮฺตะอาลากล่าวอีกบอกว่าวะมาตุกัดดิมูลิอันฟุซิกุมมินค็อยรินตะจิดูฮุอินดัลลอฮ์ฮุวะค็อยรอวะอะอซะมะอัจรอและสิ่งใดก็ตามที่พวกเจ้าได้ปฏิบัติเอาไว้ได้ทำเอาไว้เพื่อตัวของพวกเจ้าไม่ว่าจะเป็นความดีงามอะไรก็ตามพวกเจ้าจะพบมันณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกว่าและจะได้รับผลบุญตอบแทนอันใหญ่หลวงมากกว่าแต่ในขณะที่ผู้ใดก็ตามที่เขาทำในสิ่งที่ไม่ดีเขาจะต้องพบกับผลของความเลวร้ายที่เขาเคยปฏิบัติเอาไว้ในวันที่เขากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าซุมมะกานะอากิบะตัลลซีนะอาซาอุสซูอาอัลลอฮ์บอกว่าแล้วบั้นปลายของบรรดาผู้ที่กระทำในสิ่งที่ไม่ดีเขาก็จะต้องพบกับความชั่วที่เขาเคยปฏิบัติเอาไว้อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวอีกอายะหนึ่งบอกว่าฟะมัยยะอมันมิสกาลซัรเราะตินค็อยรอยะเราะดังนั้นผู้ใดที่ทำความดีแม้กระทั่งว่ามันจะมีน้ำหนักเท่ามดตัวเล็กๆสักตัวหนึ่ง เขาก็จะได้เห็นความดีงามเหล่านั้นวะมัยยะมันมิสกาลซัรเราะตินชัรรอยะเราะและผู้ใดก็ตามที่ทำความชั่วแม้ว่ามันจะมีน้ำหนักเท่ากับมดตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งเขาก็จะได้เห็นมันฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับหน้าที่ของเราเราจะต้องพยายามให้มากในการที่จะทำคุณงามความดีเพื่อว่าเราจะได้รับการตอบแทนด้วยกับสิ่งที่ดีงามในวันที่เรากลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าหากว่าเรายังคงฝ่าฝืนอัลเลาะห์เรายังคงทำในสิ่งที่ไม่ดีความไม่ดีที่เราทำเราก็จะต้องรับกับผลร้ายและการลงโทษที่ตามมาอันเนื่องมาจากความเลวทรามที่เราได้ก่อเอาไว้อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าวะเยามะตะกูมุสซาอะตุเยามะอิซียะตะฟัรรกูนเมื่อถึงวันกิยามะห์วันนั้นมนุษย์จะถูกจำแนกแยกออกจากกันอัลลอฮ์บอกฟะอัมมัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตฟะฮุมฟีเราดะติยุฮบะรูนส่วนบรรดาผู้ที่ศรัทธาและประกอบคุณงามความดี พวกเขาจะมีความชื่นมื่นอยู่ในสวงสวรรค์ว่าอัมมัลลดีนะกะฟะรูวะกัซซะบูบิอายาตินาวะลิกออิลอาคิเราะห์ส่วนบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาบรรดาผู้ที่ฝ่าฝืนบรรดาผู้ที่ปฏิเสธไม่ยอมปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูล ไม่ยอมเชื่อต่อสัญญาณต่างๆของเราและปฏิเสธวันแห่งการฟื้นคืนชีพในวันนี้อัลลอฮ์บอกฟาอุลาอีกะฟิลอาซาบิมุฮดารูนชนเหล่านั้นการลงโทษได้รอคอยพวกเขาอยู่ด้านหน้าแล้วพวกเขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางการลงโทษในวันกิยามะห์ดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่ศาสนาสอนให้เราทำในสิ่งที่ดีและบอกให้เรารู้ว่าเราจะได้รับการตอบแทนด้วยกับสิ่งที่ดีแต่ถ้าหากว่าเรายังฝ่าฝืนยังดึงดันยังดื้อดึงยังไม่ปฏิบัติตามยังไม่เชื่ออัลลอฮ์และรอซูลแล้วเราอย่าได้โทษผู้ใดนอกจากตัวของเราแต่เมื่อถึงวันวันนั้นเราจะไม่สามารถแก้ไขและเปลี่ยนแปลงสิ่งใดได้แม้กระทั่งว่าเราจะร้องไห้จนกระทั่งน้ำตามันออกมาเป็นสายเลือดเราก็จะไม่สามารถหลีกหนีให้พ้นไปจากการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาได้เตือนพวกเราได้ส่งรอซูลมาแล้วได้ประทานคัมภีร์ลงมาแล้วแต่หน้าที่ของเราจะต้องเชื่อจะต้องปฏิบัติตามจะต้องยึดมั่นในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลได้สั่งใช้ตราบใดที่ชีวิตของเรายังคงหลงเหลือในโลกดุนยานี้ อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาاللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.